สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด หก ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆ อายุ ห้า ปี มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วทุกต้นนะครับ ต้นทุเรียนสวยงามสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรมีแหล่งน้ำอยู่สองแห่งนะครับ แหล่งน้ำแหล่งที่หนึ่งเป็นสระน้ำที่ขุดไว้ภายในสวน ขนาดของสระใหญ่เลยนะครับ หนึ่งไร่ลึก สิบ เมตร มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ น้ำดีมาก ส่วนแหล่งน้ำแหล่งที่สองเป็นคลองน้ำที่ติดกับแปลงที่ดินของเราอยู่ทางด้านข้างฝั่งทางขวา มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำก็ไม่เคยแห้งเช่นเดียวกันนะครับ ความยาวขนานตามแปลงที่ดินของเราประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร คลองน้ำยาวเลยนะครับ และก็มีบ้านพักอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านพักพร้อมอยู่ไฟฟ้าพร้อม ราคาขายยกแปลง แปดล้านห้าแสนบาท สวนทุเรียนแปลงนี้เป็นสวนทุเรียนแปลงสวยนะครับ ติดถนนสาธารณะสองด้าน แยกมาจากถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณ สอง กิโล แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็ประมาณ สิบ กิโลนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณะเช่นเดียวกัน ความยาวขนานตามถนนประมาณ แปดสิบห้า เมตร ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ